ฮูนิวยอร์ก อาจารย์อยากมาเยือนนิวยอร์ก อยากมาเยือนตึก Empire State เพราะเพลงเพลงนี้เลยค่ะ ชื่อว่าเพลง Empire State of Mind ค่ะ และวันนี้ค่ะ อาจารย์จะพาทุกท่านไปชมตึกแห่งนี้พร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาถึง Times Square แล้วนะคะ เดี๋ยวจะหันไปให้ดูนะคะว่าจุดศูนย์กลางของนิวยอร์กเนี่ย Times Square เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวหันไปดูทางลงรถไฟใต้ดินนะคะ หรือเรียกว่า subway นะคะ subway ก็คือเหมือน เอ็ม อาร์ ที บ้านเรานะคะ ก็ทำเป็นรูเล็กๆมากเลยค่ะ รูไม่ใหญ่ค่ะ เล็กนิดเดียว เมื่อครู่ค่ะ คือทางลงรถไฟใต้ดินนะคะ หรือว่า subway ค่ะ เรามาถึงตึก Empire State แล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นตึกที่ครองอันดับตึกที่สูงที่สุดในโลกค่ะ มา สี่สิบ ปีซ้อนเลยนะคะ คือผังเมืองของเขา คือผังเมืองลดมากเลยค่ะ เขาคิดได้ยังไงอะค่ะ นะฮะ เส้นทอดตัวเหนือใต้คือ Avenue ส่วนเส้นนี้คือ Street นะคะ เห็นไหมคะ Street สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เนี่ยมันจะไล่มาอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวเราจะไป Avenue ที่ห้า แล้วก็ถนนเส้นที่ สามสิบสี่ ก็คืออันนี้ค่ะ ตึก Empire State Building ค่ะ ทางบ้านค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจารย์อยู่บนชั้นสูงที่สุดจริงๆนะคะ ของตึก Empire State นะคะ ปกตินี่นะการขึ้นมาชมบนตึกนะคะ จะต้องจ่ายขั้นต่ำก็คือประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ แต่อาจารย์ได้จ่ายเพิ่มนะคะ จ่ายเพิ่มเนี่ยก็จ่ายเป็นเกือบ สามพัน บาท เพื่อขึ้นสู่ยอดตึกจริงๆเลยนะคะ นิวยอร์กค่ะ เป็นเกาะนะคะ ชื่อว่าเกาะแมนฮัตตันนะคะ คุณจะเห็นว่านิวยอร์กเป็นอย่างไรเนี่ยจากมุมสูงนี่แหละนะคะ เดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยค่ะ สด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 จากนิวยอร์กเลยค่ะ นี่ค่ะ มองไปด้านใต้ของเกาะเลย นี่คือทางด้านตอนใต้ของเกาะนะคะ หรือเรียกว่า downtown นะคะ และนี่ค่ะก็คือตึก World Trade ตึกใหม่ ซึ่งสร้างแทนที่ตึกเก่า ตึกเก่ามีสองตึกนะคะ ถูก เครื่องบินนะคะบินชนพังไปแล้วทั้งสองตึกนะคะ เขาสร้างตึกใหม่ขึ้นมาสวยตระหง่าน โดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเที่ยงค่ะ วันนี้แดดดีแดดร้อนมากเลยค่ะ คนก็เลยเยอะนะคะ วันเสาร์ค่ะ เช้าวันเสาร์นะคะ แต่เมืองไทยก็เป็นเวลาช่วงกลางคืนแล้วใช่ไหมคะ ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วใช่ไหมคะ ที่เมืองนอกค่ะ ที่ยุโรปและที่อเมริกานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย อากาศก็จะหนาวนะคะ มีหิมะตกนะคะ แล้วก็จะร้อนประมาณสามเดือนนะคะ ช่วงเดือน นี่แหละเดือนมิถุนาเนี่ยนะคะ เดือนหน้าก็ยิ่งร้อนค่ะ กรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาจะร้อนมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิคือสปริงค่ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ summer จริงๆนะคะ สปริงนี่คือบางวันก็จะมีฝนนะคะ แล้วก็หนาวนะคะ แต่วันนี้ถือว่าร้อนเลยเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ คนเยอะมากค่ะ ไปวันเสาร์นะคะ คนก็มารอขึ้นเรือเฟอร์รี่ค่ะ ไปชมเทพีเสรีภาพนะคะ หรือว่า The Statue of Liberty ค่ะ เห็นหรือยังคะ เล็กๆอะค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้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 เนี่ย นี่คือเทพีเสรีภาพค่ะ เห็นจากไกลๆแล้วนะจ๊ะ คนเยอะมากๆเลยจันต่อคิวมาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ อาจารย์อยู่บนเรือแล้วนะคะ เรือเฟอร์รี่ค่ะ ตอนนี้เรือเริ่มมา เรือเริ่มมาใกล้เทพีเสรีภาพแล้วค่ะ นี่คือเป็นของขวัญจากชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่ทำมาให้การฉลองนะคะ อเมริกานะคะ เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ อเมริกาไม่ได้สร้างเองค่ะ เป็นคนฝรั่งเศส ชาวฝรั่งเศสเขาสร้าง ชาวฝรั่งเศสสร้างนะคะ แล้วก็ มาประกอบที่นี่ เห็นแบบนี้น้ำทะเลเย็นนะคะเนี่ย น้ำทะเลเย็นนะคะเนี่ย เนี่ย นี่คือริมฝั่งแม่น้ำนะคะ มันเป็นปากอ่าวอะค่ะ เป็นปากอ่าว นะคะ อาจารย์เห็นคุณก็เห็นเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เทพีเสรีภาพนะคะ อย่าลืมชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Statue of Liberty โอ้ยอลังการจริงๆเลยค่ะ อลังการจริงๆเลย อันนี้คนอเมริกันเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะคะ คนสร้างคือชาวฝรั่งเศสค่ะ ประเทศฝรั่งเศสสร้าง แล้วมอบให้อเมริกานะคะ เป็นของขวัญในวันเฉลิมฉลองนะคะ วิดีโอวิดีโอปุ๊บเนี่ย มีแฟนเพจท่านหนึ่งเป็นคุณผู้ชายนะ บอกอาจารย์ครับ บอกอาจารย์ครับ พาไปดู The Ground Zero ด้วยนะคะ อาจารย์ก็อ่านปุ๊บ เอ๊ะ อาจารย์ก็เลยถามเพื่อนฝรั่ง ถามเพื่อนฝรั่งว่าเธอ The The Ground Zero คำศัพท์คำนี้คืออะไร อาจารย์ไม่ทราบเลยค่ะ นะคะทางบ้านเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้รู้ไปทุกๆอย่างนะคะ อนุสรณ์สถานนะคะเป็นสถานที่ เขาสร้างนะคะบนตึก World Trade Center เก่าทั้งสองตึกนะคะ ตึกใหม่ที่เรียกว่า One World Trade Center เนี่ยตึกใหม่นะคะเขาไปสร้างอีกที่หนึ่งซึ่งถัดจากสองตึกเดิม เขาไม่ได้สร้างทับสองตึกเดิมนะคะ ส่วน ที่ที่เคยเป็นตึกเดิมสองตึกเนี่ยเขาทำเป็นน้ำพุค่ะ ซึ่งใช้ชื่อว่า The Ground Zero ค่ะจะจะหันกล้องไปให้ดูนะคะ จะหันกล้องไปให้ดูตึก World Trade Center ตึกใหม่ก่อนนะคะ ใช้ชื่อว่า One World Trade Center ค่ะ ทางบ้านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์มารัวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตึกใหม่นะคะ ซึ่งใช้ชื่อว่า One World Trade Center ค่ะ เห็นไหมคะ โดดเด่นมากเลยค่ะ โดดเด่นอลังการมากๆเลยนะคะ เขาได้สร้างถัดจากสองตึกที่เคยถล่มลงมานะคะ แต่เมื่อคืนมาทางบ้านขา ไม่มีคนเลยค่ะเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนแบบเงียบมากเลยอ่ะ คือมันน่าจะเป็น บอกไม่ถูกนะ คือเราก็เป็นคนไทยใช่ไหมฮะ เราก็เชื่อเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ มันเคยเป็นสถานที่ที่มีคนตายเป็นพันคน นะฮะ อาจารย์ก็ถามเพื่อนฝรั่งเหมือนกันว่าเออเหรอ เนี่ยตอนแรกฉันคิดว่าตึก World Trade Center ใหม่เนี่ยเขาจะสร้างทับที่เดิมนะคะ ฝรั่งบอกเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก เขาจะไม่ทำทับคนตายหรอกนะคะ เพราะว่าคนตายเป็นพันคนนะคะ เขาเลยสร้างตึกใหม่เนี่ยถัดจากตึกเดิมนะคะ และก็จุดที่เป็นตึกเดิมเนี่ยนะคะ เป็นน้ำพุสองน้ำพุค่ะ เรียกว่า The Ground Zero ไปชมกันเลยค่ะ The Ground Zero ค่ะ ทางบ้านกดหัวใจมารัวๆเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรายชื่อของผู้สูญเสียนะคะ มีวางดอกไม้ไว้ด้วยค่ะ ขอให้ทางบ้านได้รับฟังเสียงน้ำตกนะคะ และก็ได้ ทำจิตให้สงบนะคะ เพื่อรำลึกถึงผู้สูญเสียนะคะ ย้อนไปเวลาประมาณ สิบเจ็ด ปีก่อนนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ตอนนั้นค่ะอาจารย์ก็ นั่งดูข่าวนะคะ นั่งดูข่าวคือ เป็นเวลาช่วงค่ำแหละนะคะ เป็นเวลาช่วงพลบค่ำที่เมืองไทย ก็จะเป็นเวลาช่วงเช้าตรู่ที่นิวยอร์กนะคะ ถ้าใครได้ดูข่าวเนี่ยคุณจะจำได้ค่ะ อยู่ๆก็มีการประกาศข่าวว่ามีเครื่องบินเป็นเครื่องบินโดยสารนะคะ บินชนตึก World Trade Center นะคะ ซึ่งตึกเนี่ยจะเป็นตึก คู่ค่ะ จะเป็นตึกคู่นะคะ ก่อสร้างเหมือนกันนะคะ มีตึกที่หนึ่งแล้วตึกที่สองนะคะ เครื่องบินก็บินชน พอบินชนปุ๊บเนี่ย ตอนแรกชนตึกแรกก่อน พอชนตึกแรกปุ๊บเนี่ย มันเหมือนดูหนังอ่ะ ถ้าถ้าใครได้ ได้ดูในข่าวนะฮะ มันเหมือนดูหนังเลย เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เครื่องบินโดยสารจะบินมาบินชนตึก คือแวบแรกที่ ผู้สื่อข่าวสื่อข่าวอ่ะ ทุกคนก็จะพูดว่าเป็น คือบอกบอกว่าเป็นเหตุการณ์นะ เป็นเหตุการณ์เนี่ย มีเหตุการณ์ด่วน เหตุเหตุด่วนนะคะ เอ่อหลังจากนั้นไม่กี่นาทีผ่านไปนะคะ อีกตึกหนึ่งค่ะ ก็โดนเครื่องบินโดยสารบินชนเหมือนกัน คือณเวลานั้นน่ะ คือคนนิวยอร์กนะคะ ผู้คนแตกตื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีคนตายนี่เป็นพันคนนะคะ มีคนตายเป็นพันคนหลังจากตึกถล่มนะคะ เฉพาะ บนเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินโดยสารเนี่ย คนตายทั้งลำเนี่ยก็เป็นร้อยคนแล้วนะคะ แล้วก็ตึกก็คือตึกสูงมากถึงสองตึกนะคะ มันถล่มทรุดทรุดทรุดลงมา เราดูข่าวเนี่ยมันเหมือนดูในหนังจริงๆเลย มันเป็นไปได้ยังไงดูในข่าวนะฮะ มันเหมือนหนังที่เขาทำเอฟเฟกต์ขึ้นมาน่ะ เครื่องบินโดยสาร นะฮะ บินฝ่าเมืองเข้ามาชนบุ๊บเข้าไป ชนได้พอดีพอดีเลย
Traveling at the speed of five hundred ninety miles per hour, smashes into the South Tower of the World Trade Center. Victims stagger away. At ten twenty-eight, the television mast atop the North Tower spears straight down.
Once the collapse started, there really wasn't any way to stop it. It was just